สายตรวจ
ห้องประชุมเลย
สายตรวจรถยนต์กับสายตรวจรถจักรยานยนต์
ครั้งที่สอง
เวลาเข้าเวรก็จะมา
มีน้ำกินบ้างเลยเหรอ มีคำสั่งด่วนให้ฝึกเตรียมรองรับ การเมืองนะ
ก็มาสร้าง ศาลาให้เลย
ท่านเจ้าคุณท่านมาเห็นท่านก็เห็นว่ามันเก่า ครับท่านก็เลย นะครับ จัดการให้เราใหม่หมดเลย
ห้องนี้ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ห้องพักของสายตรวจห้าท่านนะคะก็จะนอนได้สบายขึ้น ห้องน้ำจะเป็นส่วนตัวหนึ่งห้องค่ะด้านหลัง เอ่อที่เราทำอันนี้ของที่อันนี้เพิ่ม เพิ่มห้องน้ำสำหรับเอ่อ คนที่จะมา เขาเรียกอะไรอ่ะประชาชนนะคะ อยู่ตรงข้างรั้วเลยค่ะ ก็จะครอบคลุมทั้งหมด จะไม่มีต่อคือต่อตอนนี้ตอนไหนไม่มีแล้วค่ะ ถ้าเราเอาเอาของเก่าออกก็ทำให้ใหม่
นี่ก็เป็นห้องกาแฟ
ห้องแพนที่ค่ะ ก็ทำอาหารได้นิดหน่อย
ถ้าตำรวจเรา มีบริการที่ดีดีก็ถือว่า
แล้วก็ด้านด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ย เห็นเห็น เอ่อ ท่านก็บอกว่าตรงเนี้ยคนจะมานั่งเยอะด้านข้างเนี่ยค่ะ คนจะมานั่งเหมือนรอรถอะค่ะ ก็เลยว่าเขาจัดพื้นที่ให้เป็น ที่นั่ง ยาว
เป็นที่นั่งยาว
ยาวเลยค่ะ
เนี่ย
ริมถนน
ทำทำด้านหน้าเป็นที่รอรถให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ต้องใช้ ใช้ประโยชน์สำหรับ ตำรวจชาวบ้าน ประชาชนที่มาก็ก็ให้ให้การบริการประชาชนจำนวนมากนะครับ เมื่อเราเราเข้ามาดูทิ้งแล้วแล้วก็ให้มาปรับปรุงแค่สี แล้วก็ทาสีใหม่อะไรใหม่แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาดูในพื้นที่ วันนั้นเลยเข้ามาดูก็เลยมาเห็นว่าเอ๊ะทำไมสายไฟอันนี้มันยังรุ่นเก่าอยู่เลยนะ เราจะเห็นว่าคันเอาคันเอาตัวไฟฟ้าก็ยังรุ่นเก่าอยู่แล้วก็สถานที่มันก็ยัง ยังไม่ครอบคลุมแล้วประชาชนก็มาใช้ห้องน้ำเยอะ คู่กับตำรวจมันก็เลยมันก็เลยการบริการนั้นก็ ก็หนาแน่นอยู่ ท่านท่านก็เลยเพราะว่าถ้าเกิด หลวงพ่อช่วยปรับปรุงอะไรได้ก็จะนั่นให้ก็เลยมาดูแล้วก็ลองให้ ก็เลยมีแนวคิดว่างั้นลองให้ ช่างมาออกแบบดูก่อน เพื่อเพื่อ ให้สถานที่มันจะได้ ใช้ประโยชน์ได้ ทุก ทุกตารางก็จะทำให้ให้ดีเลยนะทั้งมีทั้งอากาศมีทั้งที่พักของตำรวจห้องห้องนอนเพราะที่นี้ตำรวจนั้นจะอยู่ที่นี่ ตลอดทั้งคืนก็จะเวียนกันอยู่ประมาณห้าคน ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักเหมือนกันนะถ้าเราก็อยาก ให้คุณภาพ ของท่านนั้นพอทำงาน บริการประชาชนก็หนักอยู่ น่าจะครบวงจรทั้งหมดก็ใช้งบประมาณสัก เกือบเกือบล้าน
ครับอืมเรียกได้ว่าทั้งตำรวจ
ที่จะทำ
ที่บริการประชาชน
อ่าใช่
แล้วก็ประชาชนก็ยังได้มาใช้พื้นที่
ใช่ ใช่ใช่เป็นที่
ครับอืม
เพราะที่นี้ก็เป็นที่รับแจ้งแจ้งความด้วยนะ
เบื้องต้น
เบื้องต้นแจ้งความเบื้องต้น
ครับอ๋อ
แล้วประชาชน
ไม่ต้องไปถึงโรงพักทางนู้นอืม
อ่าแต่เบื้องต้นก็ที่นี่เลยแล้วก็
ครับ
ห้องน้ำอะไรก็ ไม่ไม่สมบูรณ์ด้วย
ครับอ๋อ
ก็ ห้องน้ำประชาชนก็ใช้ด้วยตำรวจใช้ด้วยมันก็เลยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ที่ เราก็อยากจะทำประโยชน์ให้แก่จังหวัดอุทัยด้วย
ครับอืม
ก็ วัดท่าซุงนั้นก็ หลวงพ่อ พระราชพรหมยานท่านก็ มาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วท่านก็ช่วยอะไรทางแล้วก็ตอนหลังหลวงพ่อท่านจะคุณพระราชมาโกศลท่านก็มาสานงานต่อ ก็มาช่วยทำให้และจากนี้ไปก็ จะช่วยกันดูแลนะก็ถือว่าได้ได้ร่วมกันให้ ตำรวจประชาชนนั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ก็อยากให้ตำรวจนั้น ประชาชนพึ่งพาตำรวจได้ ได้อย่างมีความสุขเมื่อตำรวจมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไรที่ดีนะ การบริการประชาชนก็จะ ได้ดีขึ้น และประชาชนก็จะมีความสุขขึ้น